สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่น้ำตก Iskandar ของประเทศมาเลเซียนะฮะ อยู่ที่ทางคาเมรอนนะฮะก็ลงจากคาเมรอนมาแล้วก็ มาแวะที่ ที่ปลูกชานะฮะแล้วก็มาที่น้ำตก แห่งนี้นะก็มี ผู้คนมาเที่ยวกันอยู่พอสมควร นะครับเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะ ก็มีทั้งชาวมาเลชาว ต่างชาติหลายชาตินะโดยเฉพาะคนไทย ก็มาเที่ยวตรงนี้ น้ำตกแห่งนี้ฮะเป็นน้ำตกที่ สวยแห่งหนึ่งนะ พอดีเรามาในช่วงใกล้ๆหน้าฝนน้ำก็จะค่อนข้างแรงนิดนึง ก็มีนักท่องเที่ยวมา นางแบบของเราก็ คุณแสงเลย วันนี้เป็นช่วงที่ น้ำตกลงมา ชั้นสุดท้าย นะครับแต่ถ้าเราเห็นบันไดเดินขึ้นไปเนี่ย คือขึ้นทางบันไดก็ได้นะฮะแต่จะค่อนข้างจะสูง เราสวขออยู่ข้างล่างแล้วกัน นะฮะ ดูบรรยากาศข้างล่าง นะครับอันนี้ถ่ายให้ดู บรรยากาศรอบๆนะฮะอันนี้คือ บริเวณน้ำตก Iskandar ก็เป็นป่า ทึบ นะฮะ มีสะพานข้ามไป อันนี้นางแบบเรายืนอยู่ นะฮะ นี่ก็จะมีผู้คนมาพอสมควร นะ นี่ก็จะเห็นน้ำตก ด้านนี้ ก็เป็นน้ำตกที่สวยแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่เราไม่ได้เดินขึ้นไปดูข้างบนเราก็เลยไม่รู้ว่า น้ำตกแห่งนี้ ด้านบนนั้นจะไหลแรงขนาดไหนนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันว่า แต่ละประเทศเขาก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะที่มาเลเซียนี่ก็มีหลายๆที่ที่น่าสนใจ ครับเราก็จะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูนางแบบคนสวยของเราอยู่ ตรงด้านล่างของน้ำตกนะครับ สวัสดีครับ